เออ ดีนะจำได้ว่าบ้านเพื่อนอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนเราจะได้ไปเล่นกัน
โอ้ยดีเลยน้ำหมดพอดีเลยเนี่ยอ้าวนี่มากันแล้วเหรอ
เฮ้ย
นี่เติมน้ำตรงนี้ได้เลยนะจอยๆ
โอ้โหว่าแต่บ้านนายนี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยยังไงก็ขอบคุณมากที่มาเติมน้ำ
เฮ้ย
ไม่ไปเล่นน้ำเหรอ
ไม่อะพอดีติดงานอะ
เออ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 เฮ้ยรีบเติมเดี๋ยวไปรีบเล่น
โอ้ยไม่เป็นไร พื้นบ้านเนี้ยเคลือบด้วยเสือ น้ำยาเคลือบเงาใสกันซึม A-100 กันน้ำซึม กันคราบสกปรกสบายใจได้
เฮ้ยเดี๋ยวลองฉีดจุ๊บจุ๊บเฮ้ย เป็นไรปะวะ
อันนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นผนังซีเมนต์สี เคลือบด้วยเสือ น้ำยาเคลือบผนัง ชนิดกึ่งเงาสูตรน้ำ กันทั้งน้ำซึม เชื้อรา คราบสกปรก ตะไคร่น้ำ ทนความร้อน ทนรังสี UV
โอ้ยบ้านนายนี่มันแจ๋วจริงๆเลย
เท่าแก่เรียกแล้วอ่ะ ขอตัวไปทำบ้านต่อก่อนนะ เจอกันเพื่อน
อ้าว นี่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน